ส่งงานนะครับผมวันนี้ NPR 120 นะฮะ จัดหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียสูตรสำหรับรถ4สูบไม่มีเทอร์โบนะครับผม พร้อมเดินผนังใหม่วางหม้อก๋วยเตี๋ยว12 นิ้วนะครับ304แท้อย่างหนาไร้รอยเชื่อมอันนี้หลบดัมไม่เนียนๆนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะฮะ100 โลนะครับ